มีใครตามหากาวที่ติดทนบ้างไหมคะ หรือใครที่กำลังทะเลาะกับกาวอยู่นะคะ เปลี่ยนกาวมาหลายแบรนด์แล้วก็ติดไม่ทน เดี๋ยวกาวแห้งเร็วแห้งช้ามากนะคะ สวิงนะคะ บางครั้งเนี่ยกาวแบรนด์เดียวขวดเดียวนะคะ เดี๋ยวบางวันแห้งเร็วบางวันแห้งช้า แม้แต่วันเดียวกัน เช้าแห้งช้า เย็นแห้งเร็ว เคยเป็นไหมคะ วันนี้จะมาสอนวิธีแก้ในการสวิงของกาวนะคะ ไม่ต้องเปลี่ยนกาวบ่อยๆนะคะ ให้ใช้วิธีการควบคุมความชื้น หรืออุณหภูมิภายในห้องนั่นเองนะคะ ความชื้นสูง ความชื้นต่ำ อุณหภูมิสูง อุณหภูมิต่ำนะคะ การปรับแอร์นะคะ เพื่อที่ควบคุมในการเซตตัวความแห้งของกาวนั่นเองนะคะ วันไหนที่กาวแห้งช้านะคะ ให้เปิดโหมด cool นะคะ ตัวนี้นะคะ มันจะเป็นรูปเกล็ดหิมะบนหน้าจอรีโมทแอร์นะคะ โหมดนี้จะทำหน้าที่ลดอุณหภูมิในห้องนะคะ ให้เปิดแล้วก็เพิ่มอุณหภูมินะคะ จะทำให้กาวแห้งไวขึ้นนั่นเองนะคะ วันไหนที่ความชื้นต่ำๆนะคะ แนะนำให้ทำแบบนี้นะคะ และวันไหนที่สภาพอากาศชื้นสูงนะคะ ฝนตกหรือว่าอากาศหนาวนะคะ จะทำให้กาวแห้งเร็วนะคะ ความชื้นสูงๆ 70 80 90 นะคะ แนะนำให้เปิดโหมด dry นะคะ จะเป็นรูปหยดน้ำนะคะ โหมดนี้จะลดความชื้นนะคะ ก็ทำงานคล้ายๆกับพัดลมค่ะ คอมเพรสเซอร์จะไม่ทำงานนะคะ จะมีแต่ตัวพัดลมนะคะ จะไม่มีความเย็นออกมา โหมดนี้จะปรับให้ความชื้นลดลงนะคะ กาวก็จะแห้งช้าลงนะคะ เราก็จะทำทันนั่นเองสรุปนะคะ วันไหนที่กาวแห้งเร็วนะคะ ความชื้นสูงๆ แนะนำให้กดโหมด dry นะคะ เป็นรูปหยดน้ำนะคะ จะช่วยทำให้ความชื้นลดลงนะคะ กาวจะแห้งช้าลงนะคะวันไหนความชื้นต่ำนะคะ กาวแห้งช้านะคะ ให้กดโหมด cool นะคะ แล้วก็เพิ่มอุณหภูมินะคะ จะทำให้กาวแห้งเร็วขึ้นนั่นเองนะคะ ลองเอาไปปรับใช้ดูนะคะ เราจะได้ไม่ต้องเปลี่ยนกาวบ่อยๆนะคะ จะได้ไม่ต้องตามหากาวที่เหมาะกับตัวเองนะคะ ปรับแค่ อุณหภูมินะคะ ก็จะช่วยทำให้เราทำงานได้ง่ายขึ้น